ข้าชื่อว่าเค็นตะข้าน่ะจะต้องปกป้องนายน้อยที่ชื่อว่าไฮายาตกให้ได้เลยให้คุ้มกับที่ข่านจ้างข้ามาสามหมื่นบาทเดี๋ยวก่อนเคนตะเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม สวัสดีเพื่อนๆชาวกาลีนาฟีไฟทุกคนนะคะอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะเอาจริงว่าเคนตาเนี่ย <c oughs> เข้ามาตั้งแต่การอัปเดตแพทแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ b t s มันมาแรงกว่าง <c oughs> ก็เลยทําให้หลายคนอาจจะลืมเจ้าตัวนี้ไปนะคะเขาเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดของฮาโตะแถมยังเป็นยอดนักตีดาบอีกด้วยเคนตาเนี่ยได้ปรากฏตัวในเรื่องของฮาโตะค่ะหลังจากที่แม่ของฮาโตะเสียชีวิตเคนตาก็รีบมาหานายน้อยข้ากลับมาแล้ว เป็นบอลดีกาดแต่รันไม่อยู่ในเวลาที่ต้องการขอสักปาดนิเอ๊ะมีมนีม้คุ้นๆกับทักษะกดใช้นะคะที่สามารถสร้างโล่ด้านหน้าขนาด5เมตรนะคะลดความเสียหายได้ถึง50%ระยะเวลาของสกิลอยู่ที่5วินะคะคูลดาวอยู่ที่160วินาทีโคตรนานตลอดทั้งเกมอาจจะใช้ได้แค่5ครั้งนะคะแต่ไม่ว่ายัางไงเดี๋ยวพี่มินก็ต้องอัพให้ถึงเลเวลตันค่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเขากันเลย ถึงแม้มันจะบอกว่าการแค่ด้านหน้าเนี่ยแต่เอาจริงว่ามันขึ้นอยู่กับมุมกล้องนะคะกล้องหันไปทางไหนโลกก็จะหันตามค่ะแต่ทักษะที่ดูมีประโยชน์แบบเนี้ยเอาจริงว่ามีข้อเสียไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งคลิปนี้พี่มินบอกได้เลยว่าโคโนอาจจะเก่งกว่าพี่มินทำการทดลองมาเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่มินด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะทุกคน อะไรนะเอาท่าทางมาจากไหนท่าทางบอยแบนด์กับคิสตัน BTS นะคะกิจกรรมถึงวันที่5เมษายนซึ่งอยู่ในรูปแบบของ8 t ทีการันตีอีกแล้วเอาของที่ไม่ต้องการออกไป2ชิ้นนะคะจากนั้นทำการสุ่มค่ะเฮย้ยได้เหรอนักน้อยอ่ะในที่สุดท่าทางก็ออกนะคะเป็นยิงปืนเสร็จปุ๊บเป็นรูปหัวใจคะ่ะเอามือมาสะบัดเล็กน้อยโคตรเท่ และคิสตันก็ออกเป็นอันสุดท้ายนะคะหมุนหมดตู้ใช้ไปทั้งหมด1,902เพชเรหรือประมาณ650บาทพอได้โทเคนมาแล้วเนี่ยให้เราเข้ามาในหน้ากิจกรรมนี้นะคะจะเห็นได้ว่าชุดที่3กับชุดที่5เนี่ยที่เป็นรูปดาวเราสามารถเลือกชุดได้เลยนะคะส่วนอันที่เหลือเนี่ยจะเป็นการสุ่มเอาค่ะ <Okay. S 1> ในเมื่อมันเลือกได้พี่มินขอเลือกชุดกลางแล้วกันค่ะสวยมากๆอยากได้มานานแล้วส่วนชุดสีดำเนี่ยไอดี ID พี่ฟิลมีแล้วค่ะสลับกันไป แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงเดือนเมษายนนะคะอยากจะบอกว่าครั้งนี้ของรางวัลซีซั่นสวยมากค่ะโดยเฉพาะอาชุดผู้หญิงอันนี้เนี่ยสวยมากขั้นที่50นะคะมีสกินปืนมีสกินแอร์บอร์ดอันนี้ออกแบบมาได้สวยมากอย่างกับอาาดินนะคะแล้วก็กล่องศพเนี่ยพี่มินชอบมากๆก,กระเป๋าเนี่ยสวยใช้ได้เลยนะเป็นคู่กันค่ะลำดับค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลกระเป๋านะคะอารมณ์เหมือนกับสารเจ้าจีนอยู่ข้างหลังเลยเนาะ <c oughs> ตกใจหมดลายเพ้นหน้าค่ะแล้วขั้นสุดท้ายเนี่ยคือชุดผู้ชายนะคะสามารถซื้อได้2แบบนะคะคือ1นึ่พันเพทเนี่ยได้รับชุดผู้หญิงเลยโดยไม่ต้องทําภารกิจกับ450เพรนะคะปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงแล้วค่อยไปเก็บขั้นเอาเองก,ก็ได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเคนตาก,กันเลยโอ้โหยิงกระชากใจสาวตามที่พี่มินบอกในต้นคลิปนะคะโล่จะหมุนตามกล้องค่ะไม่ใช่ข้างหน้าของตัวละคร ซึ่งมุมมองของคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือฝ่ายศัตรูเนี่ยจะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะตัวเราไม่หมุนนะคะแต่โล่หมุนได้ <c oughs> ข้อจำกัดแรกเนี่ยก็เลยทําให้ป้องกันคนที่อยู่ต่ําหรือสูงกว่าไม่ได้ค่ะโล่มันไม่ไปตามคนภายนอกเนี่ยก็ยังเห็นโล่เป็นแนวตั้งอยู่นะคะไม่ได้หมุนตาม ซึ่งแบบนั้นเนี่ยมันไม่สามารถกันพวกระเบิดหรือ M7 9ได้นะคะในขณะที่โคโน่เนี่ยสามารถกันได้ทุกทิศทางกับอาวุธหลายๆประเภทนะคะยกเว้นแค่ระเบิดนํำแข็งกับป้อมคิวค่ะ <Wow. S 1> ซึ่งการที่สตูจะย,ยิงจากด้านบนเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ชั้น2อ,อย่างเดียวนะโอ้ยเขาดาแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ oh. และการที่โล่ไม่ได้เอียงตามที่เราหมุนนะคะ โลเนี่ยไม่สามารถกันทางเข้าของพี่มินได้นะคะแถมถ้าหากมองศัตรูที่อยู่ด้านหลังเนี่ยโลก็ไม่การด้านหน้าเราด้วย oh, <no. S 1> โอ้โหแต่ยังไงโคโน่เนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ดีนะคะแถมตอนนี้ตัวละครที่เป็นสายเติมสายฟีก,ก็สามารถรับได้แล้วนะคะ <Okay. S 1> เนี่ย <Okay. S 1> เห็นปะพอศัตรูเข้าข้างหลังก็คือไม่กันแล้วนะ oh, <no. S 1> โอ้โหสากายเลอร์ ดังนั้นข้อจํากัดที่2ก็คือถ้าหากเราหันกล้องไปทางอื่นก็ลดดาเมจไม่ได้แล้วค่ะ<น>อันนี้คือพี่ให้ตัวละครหมุนกล้องไปทางด้านหลังนะคะด้านหน้าเนี่ยดาเมจเท่าเดิมเลยอย่างที่3ก็คือมันกันดาเมจได้แค่ทางตรงเท่านั้นค่ะถ้าหากเรายิงจากทางด้านข้างเนี่ยดาเมจที่ได้รับก็เท่าเดิมค่ะซึ่งเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมีโอกาสน้อยมากนะคะที่เราจะโดนแบบจังๆหน้าอุ้ย,ย,ยโดนเข้าทางข้างซะง,งั้นนะ่ะเอา้า เรียบร้อย oh, <yeah. S 1> แล้วถ้าหากเราโจมตีในระยะจูบล่ะเคนตะจะช่วยได้ไหมเอา้าพออยู่ระหว่างโล่นะคะกลายเป็นว่าไม่ช่วยลดดาเมจค่ะฉะนั้นตัวละครนี้เนี่ยเหมาะกับการยิงระยะไกลมากกว่าค่ะแล้วถ้า,าคิดว่าเอาตัวละครนี้ไว้วิ่งจูบหนีศัตรูเนี่ยจะดีไหมพี่อยากให้คิดทบทวนดีๆคะ่ะถ้าหากเรากดวิ่งแล้วหันตาอิสระไปทางข้างหลังเนี่ยโล่ก็ไม่ได้ไปตามนะคะ ซึ่งนั่นก็แปลว่าถ้าหากเราอยากจะมองหลังเนี่ยเราต้องเดินเท่านั้นค่ะไม่สามารถวิ่งได้ oh. และทันทีที่เรายิงสวนกลับไปจะเห็นได้ว่าโลได้หายไปแล้วค่ะ <What? S 1> ตอนแรกพี่มินงก็คิดว่าแบบนี้มันได้เปรียบกว่าโคโนตรงที่โลมันไปตามนะคะแต่มันเสียเปรียบตรงที่ยิงแล้วโลหายค่ะ oh. ในขณะที่โคโนถึงแม้จะโดนเนฟให้คนในโดมไม่สามารถยิงออกได้แล้วแต่เราก็ยังเข้าออกแนปยยิงกับโดมได้นะคะ oh. ส่วนข้อจํากัดที่5ทําพี่มินตกใจคะ่ะกดโจมตีแล้วโล่หายเพียงแค่คุณชกเบาๆโลก็หายได้และที่พีกกว่าก็คือเรากดตั้งไอวอลโลก็หายในขณะที่งอคงนะคะแปลงล่างอยู่ก็ยังสามารถตั้งไอวอลได้โคโนก็เช่นกันคะ่ะกดโดมแล้วสามารถตั้งไอวอลได้เค็นตาที่เห็นว่าตอนแรกจะโกงนั้นดันมีจุดอ่อนที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากเราอยากจะตั้งไอวอลนะคะให้เราทําการกดตั้งไอวอลก่อนจากนั้นค่อยกดสกิลเคนตะค่ะโอเคซึ่งเอาจงจริงว่าทักษะอันนี้เนี่ยมันเหมือนของไคโยโตก่อนที่มีการบัฟค่ะตอนแรกไคโยโตก็เป็นสกิลแบบกดใช้เหมือนกันแต่ความสามารถของไคโยโตตอนนั้นยังดูใช้ได้เยอะกว่าเพราะมันกดตั้งไอวอลแล้วสกิลไม่หายไปค่ะ <Wow. S 1> ถ้าเรายิงไม่ได้ให้เพื่อนยิงผ่านโล่เราแทนได้ไหมมาทดลองกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนไม่มีเคนตะนะคะอันนี้สังเกตว่ายิงเปล่าๆดาเมจของ UMP จะอยู่ที่2 7คะ่ะแล้วถ้าหากเพื่อนมีเคนตะจะเห็นได้ว่ายิงแล้วได้ดาเมจ27เท่าเดิมนะคะเฮ้ยแบบนี้ก็ดีอะดิเราสามารถยิงหลังโลได้นะคะแต่เพื่อนต้องเป็นคนช่วยยิงแถมไม่ลดดาเมจด,ด้วย และความสามารถที่มันบอกว่าลดดาเมจได้ครึ่งนึงนั้นจะได้จริงไหมไปดูกันค่ะดาเมจอยู่ที่25นะคะพอเปิดโล่ปุ๊บดาเมจของเพื่อนเหลือ12ค่ะของเราก็เหลือ12ลดไปครึ่งนึงจริงๆค่ะพี่เชื่อว่าคงมีหลายๆคนที่อยากรู้ว่ากับปืนชาร์จบัตเตอร์เนี่ยจะก,กันได้ไหม ถ้าหากไม่มีเคนตะยิงครั้งเดียวเนี่ยเลือดเหลือแค่8หน่วยนะคะแต่พอมีทักษะของเคนตะเลือดเราจะเหลืออยู่ที่104หน่วยค่ะอันนี้คือชาร์จแบบเต็มแม็กนะคะแต่ว่าเคนตะาเนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยลดดาเมจของชาร์จบัตเตอร์ได้แล้วค่ะ <S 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 สัญลักษณ์ที่อยู่กลางโลกเป็นของตระกูลยฮโตะค่ะแบบนี้ก็ดีเลยเราจะช่วยลดดาเมจของปืนชาร์ตบัตเตอร์ได้ค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่พี่พฟิวดาเมจลดนะคะเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่หลังโลเมื่อกี้ค่ะ พอมาทดลองกับปืนเอดับนะคะปืนที่ดามเมจสูงสุดเนี่ยก็สามารถกันได้ส่วนปืนบาเลตเนี่ยสามารถยิงผ่านโลได้นะคะแต่ดามเมจก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งเช่นกัน <S <S 1> <S 1> แต่ถึงยังไงอย่างนั้นถ้าหากโดนยิงหัวก็ตายอยู่ดีนะคะดังนั้นผู้ติดตามคนไหนที่ใช้เคนตะนะคะอย่าลิอายืนวัดนะคะมานั้นหัวโยกไม่รู้ตัว ข้อจํากัดที่7อาวุธที่มีความยาวอย่างเช่นมีดหัวตดัดดาบเคี้ยวเนี่ยจะไม่มีผลนะคะถ้าหากฟันทะลุไปแล้วดาเมจเท่ากันค่ะไม่ช่วยกันนั่นแหละข้อจำกัดที่8นะคะอาวุธประเภทระ,ะเบิดเนี่ยไม่ได้ช่วยลดดาเมจไปครึ่งนึง M79 พี่มินไม่ค่อยชัวร์ค่ะแต่ระเบิดเนี่ยเห็นชัดแน่ๆดาเมจที่ได้ลดลงก็จริงนะคะแต่มันไม่ใช่ครึ่งนึงคะ่ะอาจจะเกี่ยวกับระยะของรัศมีระเบิดคะ่ะ เรื่องของความทนทานเราจะทราบกันดีว่าโคโนจะมีขีดจำกัดนะคะโล่จะแตกได้เรามาทดลองกับปืนที่สามารถทำลายวงโคโนได้อย่างรวดเร็วค่ะนั่นก็คือปืนไฟนั่นเองโอ้โหเกียมแล้วอะ่ะกาะแตกส่วนความทนทานของเคนตะนั้นคือไม่มีวันแตกค่ะกลายเป็นตัวเราที่แตกก่อนนะคะ ถือว่าเป็นข้อดีกว่าโคโนนิดนึงข้อจำกัดที่9เวลาของทักษะและครูดาวทุเล็มากคะ่ะจะเห็นได้ว่าโคโนกับเคนตะเปิดสกิลพร้อมกันแต่ของเคนตะหมดก่อนโคโนค่ะและครูดาวก็นานสุดๆทักษะของโคโนจะอยู่ได้นานถึง6วินาทีนะคะครูดาวอยู่ที่120วิเนิฟลงไปเยอะโคตรแต่กลายเป็นว่าระยะเวลาของโคโนมากกว่าเคนตะ1วินะคะและคูดาวก็เร็วกว่าถึง40วินาทีด้วยกัน แล้ต้องมีคนสงสัยแต่พี่มินแน่เลยค่ะว่าทักษะของเคนตะสามารถกัน A124 ได้ไหมถ้าหากเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย A124 จะไม่มีผลนะคะแต่ถ้าเป็นฝ่ายศัตรูจะเห็นได้ว่าช่องทักษะทุกช่องนะคะไม่สามารถใช้งานได้ง่ายๆก็คือเราจะมาตัวเปล่าแบบอดัมเลยค่ะ oh. เพราะฉะนั้นพี่มินจะลองเปิดใช้ทักษะของเคนตะค่ะ ชัดเจนค่ะว่าไม่สามารถกันได้แต่ที่เราเห็นก็คือหลังจากที่เราเปิดใช้เคนตะไปแล้วเนี่ยทักษะของเคนตะนะคะยังจะทํางานจนกว่าเวลาของมันจะหมดไปเองไม่เกี่ยวกับ a 2> 1 2 4แต่ในขณะที่โคโนก็ไม่สามารถกัน a 1 2 4ได้นะคะแต่เคนตะเนี่ยกัน a 1 2 4ไม่ได้การระเบิดก็ไม่ได้นะคะมันไม่กระเด้งเหมือนโคโนอะ่ะ และหลายคนก็คงอยากจะทราบว่าโล่อันนี้กันมิชาได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ไปดูค่ะดาเมจที่ได้นะคะไม่ใช่100แต่เป็น200กว่าแปลว่านอกจากจะก,กันไม่ได้แล้วเนี่ยยังไม่ช่วยลดดาเมจหลังชนอีก oh. แล้วไอ้ตัวละครนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ตอนไหนล่ะถึงแม้จะมีน้อยนะคะแต่ก็มีค่ะทักษะของมันเนี่ยคล้ายกับพยาโตร่าง2ในตอนนั้นเลยอย่างแรกก็คือตอนโหนสลิงค่ะ เอาทักษะมาปิดตูดได้แต่จะสั้นไปไหนเนี่ยอย่างที่สองตอนที่เราโดดจากที่สูงแล้วสตันค่ะช่วยลดดาเมจตอนที่โดนยิงกลางอากาศตอนที่3ก็คือตอนวิ่งเข้าวงช่วงหน้าวงเนี่ยชอบมีคนดักยิงอยู่เรื่อยเลยนะคะนีอ๋อโอเคค่ะพี่ฟิวเก่งขึ้นนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใช้ทักษะไปข้อเสียก็คือครูดาวอย่างนานเนี่ยแหละ ต้องใช้ไอวอลมาแทนนะคะอย่างที่4คือตอนที่เราดีดเครื่องดีดค่ะให้เรากดทักษะก่อนที่จะใช้เครื่องดีดค่ะอคตอนที่5คือจังหวะรีโหลดกระสุนค่ะระหว่างนั้นให้ใช้ทักษะของเคนตะนะคะรีโหลดเสร็จแล้วค่อยยิงต่อได้เลย อย่างที่6ก็คือก่อนตั้งไอวอลค่ะแค่เสี้ยววินาทีนั้นถ้าหากเรากดเคนตาไม่ทันเนี่ยเราอาจจะตายได้นะคะอุ้ยสกายเลร์เดี๋ยวเดี๋ยวมาข้างหลังแล้วตั้งไอวอลไม่ปิดเฉยเลยโอเคแล้วซ้ำก่อนจังหวะที่7ก็คือช่วงที่กดใช้นะคะไม่ว่าจะซ่อมเกาะพันยาหรือชุบเพื่อนก็สามารถมาช่วยลดดาเมจให้กับเพื่อนได้ ตอนที่แปดอย่างการจู๊ไปตั้งหลักค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวไม่ทันตั้งตัวมาข้างหลังยิงไม่โดนเอาจู๊ก่อนแหละเอ้ยโอ้โหโชคดีที่พี่ฟิลมาช่วยพอดีจังหวะที่9ค่ะหาตำแหน่งศัตรูตอนไหนที่เรายังไม่มั่นใจว่าศัตรูอยู่ทางไหนนะคะให้เรากดใช้ทักษะไว้ก่อนเลยเผื่อเขาสแนปยิงมาค่ะ และตอนที่1ินะคะดูถ้าจะมีประโยชน์ที่สุดแล้วกับการเข้าชาร์จค่ะแต่ต้องเป็นการเข้าชาร์จระยะไกลนะคะอย่างเช่นตอนที่เราจะบุกขึ้นชั้น2องหรืออะไรงนี้วิวมันอยู่ข้างบนเสียดายที่มันไม่เอียงตามนะคะ<อ>และด้วยความที่ทักษะมันสั้นจัดี่ยและคะ่ะบางทีทักษะหมดก่อนที่เราจะเจอศัตรู<อ>นี้ยืนทําอะไรจ้ามีคนเดียวแน่แนๆนเอ้ย เดี๋ยวอยู่ๆลุกขึ้นมาได้เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ไปแล้วทักษะของพี่ตั้งไอวอทีหายหมดเอ้ยข้างหลังข้างหลังมูยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไอหลัมไอหลัมตั้งไอวอลว้ยนี่โหลดนี่โหลดนี่โหลดนี่จะเอ๋เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาอยู่อะไรตรงนี้เด oh ี๋ยวมีอีกตัวนึงรีโหลดรีโหลด มีการซ้ำศพด้วยวะเฮ้ย hey! เอาแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างกับความสามารถของเคนตะจริงๆว่ามันก็มีข้อดีพอสมควรเลยนะคะแต่จะดีมากถ้าหากมันมีการบัฟค่ะตอนนั้นที่คนไม่ค่อยใช้ไฮยาโตะร่างสองเป็นเพราะว่าทักษะมันสั้นแถมมันยังกันได้ไม่กว้างพอด้วยค่ะครั้งนีุ้ตส่าหอัปเดตให้โล่มันกว้างขนาดนั้นแล้วสําหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีค่ะนายควรจะอยู่ตรงนั้นปกป้องพวกเราสิถ้าไหนอยู่ที่นั่น ถ้านายอยู่ที่นั่นแล้วก็ท่านแม่ฉันก็จะตายเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซ u b s c r i b e เป็นกำลังใจให้กับเมา์มินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่